<laughs> อ่ะ เมื่อคืนครับวันอาทิตย์ก็มีฟุตบอลอีกหลายคู่เลยนะครับ ก็ยินดีกับแฟนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับตอนนี้ก็ เป็นจ่าฝูงยาวไปครับตอนนี้เริ่มทิ้งห่างทุกทีม ออกไปแล้วสำหรับอาร์เซนอลเอาก่อนที่เราจะไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงเดี๋ยวไปดูผลก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับมี เบอร์ลี่นะครับบุกไปชนะวูฟทัมตันวันเดอร์เลอร์นะครับก็เป็น วูฟที่ เสียหายหนักนะตอนนี้อยู่บ๊วยเลยจมบ๊วยเลยของตารางนะครับ ส่วน แมนซิตี้ครับก็ไปโดนวิลล่าตบที่บ้านครับที่วิลล่าปาร์ค 1-0 นะครับ ก็เป็นการหยุดสถิติของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงแล้วยิงเล่ายิงแล้วยิงเล่านะครับเกมนี้ยิงไม่ได้ ส่วนปอนมัดครับก็เอาชนะฟอเรสต์นะครับฟอเรสต์นี่ก็ตกต่ำดำดิ่งเช่นเดิม นะครับส่วน คู่อาร์เซนอลก็เอาชนะ คริสตัลพาเลซไป 1-0 เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันในเรื่องของ คู่นี้นะครับแล้วก็คู่ดึกครับสเปอร์ก็บุกไป ถล่ม วิลล่าไม่ใช่วิลล่าสิเอเวอร์ตันนะครับ 3-0 นะครับ ก็นี่คือผลบอลเมื่อคืนนะครับเอาไปดู 11 ผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมก่อนสักหน่อยนะครับสำหรับ อาร์เซนอลกับทาง คริสตัลพาเลซนะครับ อาร์เซนอลนะครับก็ ลายาครับเป็นผู้รักษาประตูทิมเบอร์แบ็คขวานะครับซ้ายเป็นกราฟิออรี่ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับซาลิบากับกาเบียนนะครับ ก็ ผ่านการทดสอบความฟิตสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กตัวนี้นะครับก็มายืนลงมายืนแต่ว่าเล่นไม่จบเกมนะครับก็ถูกถอดออกไปส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางครับซูมิเมนดี้กับดิแคไลท์ก็เป็นคู่ที่ ลงตัวไปแล้วสำหรับอาร์เซนอลนะครับตัวรุกใช้ซาก้าเอเซ่แล้วก็ทอสซานะครับหน้าเป้าเป็นเยอเคเลส ส่วนทาง ทีมเยือนครับแฮนเดอร์สันนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับดีนแฮนเดอร์สันนะครับ สามเซนเตอร์แบ็กครับเกฮีลาคัวริชาร์ดนะครับเป็น3เซนเตอร์แบ็กที่เหนียวแน่นนะครับ ตัวรุกไม่ตัวรุกตี3 4มิดฟิลด์นะครับ มุนโยสนะมิเชลคามาดะแล้วก็วอลตันนะครับ ส่วนตัวรุกใช้ซาปีโน่แล้วก็มาเตต้าเป็นหน้าเป้านะครับนี่คือ แผนของทางคริสตัลพาเลซก็ต้องยอมรับครับว่าพาเลซเนี่ยเป็นทีมที่ แพ้ยากแพ้เย็นนะแพ้ยากแพ้เย็นแล้วก็เกมรับเขาเนี่ยต้องยอมรับครับว่า เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลก็ลำเลียงบอลขึ้นบุกตามสไตล์ของพวกเขานะครับแต่ว่า พาเลซเนี่ยก็รับแดน2ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะทำร้ายอาร์เซน่อลได้ 2-3 ครั้งนะในช่วง ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ แล้วก็ เป็นอาร์เซน่อลเนี่ยกลับมา แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่นู้นเลย นะไปปลายครึ่งแรกแล้วนะครับ 38-39 นะครับจากเด็กเก่าของเขานั่นคือ เอเซ่ นะครับจังหวะของอาร์เซน่อลที่ได้ประตูนั่นคือลูกนิ่งอีกแล้วครับท่าน ลูกนิ่งของอาร์เซน่อลในฤดูกาลนี้ นี่เป็นประตูที่ 11 แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูจากสถิติต่างๆนี่คือลูกนิ่งลูกที่ 11 แล้วนะครับจากการยิงประตูได้ 16 ลูกนะ ลูกนิ่ง 11 ลูกโอ้โห เป็นทีมที่ได้ลูกนิ่งเยอะจริงๆนะครับได้ประตูจากลูกนิ่งเยอะจริงๆนะครับก็เป็นดีคาไลท์ครับเปิดเข้าไปหน้าประตูแล้วก็กาเบรียลเนี่ยมง นะฮะมงแล้วบอลมันกระดันกลับมาตรงบริเวณกรอบเขตโทษก็ เป็นเอลเซ่ฮาร์ฟโกเล่เข้าไปก็เป็นการยิงประตูทีมเก่า ของเขาเองนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาจากคริสตัลพาเลซเมื่อ ซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ ส่งผลให้ อาร์เซน่อลออกนำเลย พออาร์เซน่อลออกนำ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าพาเลซเนี่ยก็มีโอกาสบุกบ้างนะครับแต่ว่า ใน ครึ่งแรกเนี่ยนำ 1-0 ครึ่งหลังมาเนี่ยอาร์เซน่อลก็เล่นตามเกมของพวกเขานะครับก็คือนำแล้วก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับก็ค่อยๆลำเลียงบอล ต่อบอลขึ้นไปนะครับในขณะที่พาเลซก็รอสวน ซึ่งอาร์เซน่อลเนี่ยก็ไม่ได้บุกโหมบุก เพราะว่าประตูขึ้นนำไปแล้วเนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะเก็บ3แต้มเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับมีเยอะซึ่งกองหลังพวกเขาเนี่ยก็เหนียวแน่นนะครับเหนียวแน่น แล้วก็ พาเลซครึ่งหลังเนี่ยก็ ยวบไปนะครับยิ่งเล่นก็ ยิ่งเหนื่อยนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเหนื่อยนะครับก็ จบเกมนะครับคู่นี้ก็ อาร์เซน่อลก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับเป็นเกมลอนดอน ดาร์บี้แมตช์ที่ ก็จะบอกว่า อาร์เซน่อลผูกปีนะผูกปีเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ แบบ ไม่ยากเย็นสำหรับ อาร์เซน่อลเนาะ นะสำหรับอาร์เซน่อลคือสถิติเนี่ยมันบอกต่างๆได้หลายอย่างนะครับสถิติ นะครับเกมลอนดอนดาร์บี้เนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นบิ๊กแมตช์แต่ว่าทีมใหญ่เจอทีมเล็กเนี่ยโอกาสที่จะเก็บแต้มได้เนี่ยมันก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับก็ส่งผลให้ อาร์เซน่อลนะครับ เก็บ 3 แต้มตรงนี้ไปนะครับก็ ทำให้พวกเขามีแต้ม 22 แต้มนะครับ จาก 9 นัดนะครับ ทีมที่ตามมาห่างๆ <laughs> ห่างๆอย่างบอร์นมัธนะครับ 18 แต้ม ก็หลายคนก็ คงคิดอะว่าเพราะว่าบอร์นมัธมันก็คงไม่ใช่ทีมที่จะ ไปลุ้นแชมป์อะไรในระยะยาวนะครับก็อาจจะ มีช่วงเขาเรียกอะไรนะช่วงวูบนะ ช่วงที่มัน ขาดหายไปของแต้มที่มัน เริ่มมีเกมหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย ทีมเล็กๆพวกนี้มันก็จะยวบลงไปเองเป็นเรื่องปกตินะครับของฟุตบอล ก็ตามมาก็เป็นสเปอร์ครับแล้วก็สเปอร์นี่ก็ ขึ้นมาอันดับ3นะครับมี17แต้ม แล้วก็มีซันเดอร์แลนด์นะครับ17แต้มเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ อาร์เซน่อลเนี่ยทิ้งแมนซิตี้เนี่ยไป6แต้ม นะทิ้ง แมนยูนะแมนยูตัวนี้อยู่อันดับ6นะครับ มีแต้มเหนือกว่าลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ทิ้งไป6แต้มเหมือนกันในขณะที่ทิ้งลิเวอร์พูลไป7แต้มเนี่ยลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเนี่ย โอกาสที่จะเป็น ไปป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ถือว่าริบหรี่แล้วนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะแถมให้อีกนิดนึงนั่นก็คือเอลกาซิโก้เมื่อคืนนะครับ ก็เป็นเอลกาซิโก้แรกของทาง ซาบีอลอนโซนะครับก็เก็บ3แต้มไปนะครับอย่าง หืดจับ นะครับ ซาบีอลอนโซนะครับก็เรอัลมาดริดก็ได้ประตูจาก เอ็มบัปเป้กับจูดเบลลิงแฮมนะครับส่วน เรอัลมาดริดเนี่ยได้ประตูก่อนนะครับจากเอ็มบัปเป้แล้วก็ โลเปสก็มายิงตีเสมอให้บาร์เซโลนาในทีที่38แล้วก็เป็นจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็ มายิงประตูชัยได้ในทีที่43นะครับตั้งแต่ ครึ่งแรกเลยนะครับก็หืดจับนะครับก็มีจังหวะจุดโทษนะจังหวะปัญหา นะครับแต่ว่ามันก็เป็นจุดโทษนั่นแหละนะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้ยิงไปติดเซฟนะครับยิงไปติดเซฟ ส่วน ในทีที่90ก็มีใบแดงฝั่งละคนครับ รูนิน ผู้รักษาประตูมือ2มือ3โน่นละมั้งกับ เรดีนะครับก็เป็นเหลืองแดงไปนะครับก็ ตอนนี้บาร์เซโลนาก็ตามหลังเรอัลมาดริดไกลเลยนะครับ5แต้มเข้าไปแล้วตอนนี้เรอัลมาดริดเนี่ยลงเล่น10นัดนะครับ ก็เก็บ27แต้มบาร์เซโลนา22แล้วก็บียาร์เรอัลเนี่ย20แต้มนะครับนี่คือ ฟุตบอลในเช้าวันจันทร์นะครับก็ ตอนนี้ในส่วนของทาง พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ทางออปต้าเนี่ยก็พอจบสัปดาห์ที่9เนี่ยออปต้าก็มีสถิติ โอกาสทีมที่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์นั่นก็คืออาร์เซน่อลนะครับตัวนี้สูงถึง 66% เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาร์เซน่อลต้องยอมรับครับว่าโอกาสเนี่ย สดใสจริงๆนะครับ